สมะออนทัวร์ครับผม วันนี้เป็นวันที่ 8 ของการเดินทางรอบประเทศไทยใน 10 วันครับ วันนี้เราออกเดินทางจากจังหวัดน่านอำเภอเวียงสานะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปประตูอีสานจังหวัดเลยครับ จุดหมายแรกของการเดินทางในวันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ขอแวะที่ดอยเสมอดาวสักนิดครับชมวิวกันสักนิดหนึ่งครับผม
ดอยเสมอดาว ประมาณนี้ฮะ ดอยเสมอดาว พื้นที่จองออนไลน์ นี่ครับ ถ้าเรามองจากมุมสูงมา จะประมาณนี้ครับเป็นลานกางเต็นท์ข้างล่าง ตรงนี้ก็มีกาง สูงเลยครับเนี่ย ไปฮะ เดี๋ยวเราไปถึงยอดดอยกัน ดอยเสมอดาว สวัสดีครับ อ๋อ ออกจากดอยเสมอดาวมาแล้วสักพักหนึ่งฮะ ก็เราจะข้ามแม่น้ำน่านนะครับบรรยากาศแม่น้ำน่านประมาณนี้ นะครับไหลมาจากน่าน น่าจะลงอุตรดิตถ์ทางนู้นครับ <laughs> ขับมาไม่เจอรถเลยครับไม่เจอรถสวนเลยดีกว่าครับ เส้นทางนี้เหมือนไม่ค่อยมีใครใช้กันครับ ไปอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย นี่ครับแม่น้ำน่าน ล่องแก่งน่าจะเพลินครับ บรรยากาศประมาณนี้ วิวดีสุดๆเลย ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ จุดหมายของเราวันนี้ น่าจะไปให้ไกลที่สุดครับ
เราเดินทางพ้นจังหวัดน่านนะฮะ ตอนนี้เราเข้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแวะน้ำตกภูสอยดาวสักนิดนึงครับ ชมความสวยงามอีกนิดหนึ่ง
อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ ด้านหน้าคือ น้ำตกภูสอยดาวครับ น้ำตกภูสอยดาว 6.5 กิโลนะครับเนี่ยเดินศึกษาธรรมชาติข้างบน ก็จะมีสนมีอะไรข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราชมน้ำตกด้านล่างก็พอครับ นี่ฮะข้างบนจะเป็นลานสน 6.5 กิโลเมตรเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะขึ้นเขาเนี่ย ชมน้ำตกกันก่อนครับ โอ้สวยงามครับผม ฝากไว้น้ำตกที่สวยฮะเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อครับ
เดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวแล้วครับ ตอนนี้เราเริ่มที่จะเข้าที่ นาแห้วแล้วครับ เราเข้ามาที่หมู่บ้านเมืองแพร่ครับ ชายแดนไทยลาวอีกที่หนึ่งครับ
เดินทางถึงบ้านเหมืองแพร่แล้วครับ บ้านเหมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย นี่ เป็นด่านชายแดนไทยลาว มีร้านกาแฟนั่งเก๋ๆนะครับ ด้านหน้าเรานะครับเป็นฝั่งสปป.ลาวครับ แม่น้ำกั้นแค่นี้เอง นะครับ นี่ นู่นฝั่งลาวฮะวันนี้ด่านปิดครับ ปิดนานแล้วด้วยตั้งแต่โควิด สามารถเดินข้ามไปเลยด้วยฮะสปป.ลาวฝั่งนู้นครับ ดูพี่น้องฝั่งลาวฝั่งนู้นครับบรรยากาศ ที่นี่เขาบอกว่าเปิดทุกวันพระวันพระสามารถข้ามไปมาหาสู่ได้ครับ แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดน่าจะด่านปิด ชมบรรยากาศฝั่งลาวใกล้ๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับจุดหมายเรายังอีกไกลครับผม เดี๋ยวเราขับพาวนชมเมืองแพร่ทั้งนิดนึงแล้วเราเลี้ยวออกไปด่านซ้ายเลยครับ เราเดินทางออกจากบ้านเมืองแพร่นะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปอำเภอด่านซ้าย ก่อนที่จะถึงอำเภอด่านซ้ายครับ มีจุดอีกที่แนะนำเลยครับ ก็คือภูเก้าง้อมครับ หรือเขาเรียกทางโค้งหมายเลข9ครับ ตรงนี้เป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยอีกที่หนึ่งฮะถ้าช่วงเช้าผ่านมาตรงนี้แนะนำเลยครับ สวยมาก ออกจากภูเก้าง้อมมานะคะเราไม่ได้เลี้ยวเข้าด่านซ้ายครับ เราเลาะซ้ายออกไปเลยครับไปทางอำเภอท่าลี่นะครับฝนตกตลอดทางนะครับอำเภอนี้ นะครับเดี๋ยวเราผ่านท่าลี่แล้วมุ่งหน้าไปที่เชียงคานต่อครับ แวะทานข้าวก่อนครับ ถึงเชียงคานแล้ว อีกหลายโลเลย บรรยากาศริมโขงครับยังสวยงามเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้เชียงคานคนเงียบสนิทเลย ต้องอาจจะเป็นช่วงค่ำๆหน่อย ดูบรรยากาศริมโขงไปก่อนครับ ตำตีนไก่ ต้มตีนไก่ โอเค ลงมือเลย
เดินทางออกจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคายครับ แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งที่อาจจะต้องแวะไปชมความสวยงามสักนิดหนึ่งครับคือวัดผาตากเสื้อครับในอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย แล้ววันนี้เราคงสิ้นสุดการเดินทางของวันที่ 8 กันที่นี่ฮะจังหวัดหนองคาย
เดี๋ยวแวะชมวิว วัดผาตากเสื้อกันนิดหนึ่งครับตรงข้างหน้าทางซ้ายมือจะเป็นสกายวอล์คครับ แต่เดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้วิวสวยกว่าครับ ยามเย็นน้ำโขงน้อยครับวันนี้ นี่วิวนี้เลยครับสกายวอล์กอยู่ทางด้านซ้ายครับ ชมวิวนี้กันดีกว่าครับนี่ โอ้โหโอ้ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆนิดนึงครับ อันตรายครับ นี่เขาปิดแล้ว ปิดไม่ให้เข้า อันตราย นี่ครับวิวประมาณนี้ครับ ฝั่งนู้นสปป.ลาว